เรื่องธุดงค์เดือด พระธุดงค์หนุ่มใหญ่วัยสี่สิบต้นๆชะงักไปครู่เมื่อได้ยินเสียงกัมปนาทปืนแผดคำรามดังแทรกมากับเสียงน้ำตกที่ส่งเสียงโครมครามสู้ซ่าอยู่ในป่าเบื้องหน้า ตามมาด้วยเสียงของสัตว์ใหญ่วิ่งกันป่าแตก อีกทั้งสัตว์ตัวเล็กๆน้อยๆจำพวกลิงค่างบางชะนีพากันไหวตัวกระโจนหนีกันโครมคราม ส่งเสียงครอกครอกทีทีโดยเฉพาะนกแขกเต้าฝูงใหญ่นับร้อย บินพรึบขึ้นพร้อมๆกัน ถลาลงมาเหนือโตกทานที่ท่านปริสุทธโธภิกขุกำลังล้างบาตรอยู่กลางลำธารที่ไหลเชื่อมต่อกับตัวน้ำตกใหญ่ที่มองเห็นอยู่ไม่ไกลนักเอ๊ะเสียงปืนดังแน่นๆไม่เหมือนกับเสียงปืนแก๊ปของพวกบ้านป่าทั่วๆไปเลยนี่ว่า มันเกิดอะไรขึ้นในป่าหรือเปล่าเนี่ย พระธุดงค์หนุ่มใหญ่รู้สึกถึงความผิดปกติเล็กน้อยต่อเสียงปืนที่ได้ยินเมื่อครู่ สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ปริสุทธโธภิกขุกำหนดจิตแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ที่อาจตกอยู่ในอันตรายหรืออาจถึงแก่ชีวิต ในขณะที่นั่งเช็ดบาตรจนแห้งสนิท แล้วท่านก็เก็บบริขารเพื่อที่จะออกจาริกต่อไปในป่าลึกเบื้องหน้า ด้วยความรกชัฏแห่งป่าใหญ่ไพรลึกท่านใช้เวลาเกือบชั่วโมง จึงมายืนประจันหน้ากับสายน้ำตกที่กำลังกระโจนลงจากหน้าผาอย่างบ้าคลั่ง โอ้โห จะไต่ขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย แล้วขึ้นไปทางไหนดีล่ะแล้วพระภิกษุหนุ่มใหญ่ท่านก็แหงนดูเชิงผาอันเป็นต้นแห่งแหล่งน้ำแล้วจึงนั่งลงณโขดหินริมลำธาร ปลงสัมภาระลงจากบ่าทั้งสองข้าง เพื่อออกหาสำรวจทางที่พอจะข้ามผาน้ำตกแห่งนี้ไปได้ ซึ่งทั้งสองข้างทางของน้ำตกนั้นถูกขนาบด้วยเขาสูงเทียมเมฆ กว่าครึ่งชั่วโมงที่ท่านไต่ไปตามตีนเขาเพื่อสำรวจทางจึงพบเข้ากับรอยของช้างโขลงที่ได้ทำการเบิกทางเอาไว้ ท่านจึงเดินตามไปชั่วระยะหนึ่ง ปรากฏว่ามีหนทางที่ไปได้จริง เมื่อคาดคะเนได้ดังนั้นจึงเดินกลับลงมาที่เดิมซึ่งที่วางบริขารทิ้งเอาไว้ เอ๊ะ ช้างมันขึ้นไปทำไมข้างบนนะ แล้วมันขึ้นไปได้ยังไงล่ะเนี่ยสูงขนาดนี้ ในขณะที่ท่านเดินไปริมลำธารเพื่อล้างตัวที่ต้องเดินมุดดงไปเมื่อครู่ ท่านนั้นรู้สึกถึงความผิดปกติของช้างโขลงซึ่งโดยทั่วไปจะไม่เดินขึ้นตามสันเขาที่สูงชันเช่นนี้ ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจเดินตามรอยช้างโขลงนั้นไป จึงนั่งมวนยาเส้นอยู่บนโขดหินริมลำธารอยู่อีกพักใหญ่ พร้อมแหงนขึ้นมองเขาลูกที่ท่านกำลังจะเดินขึ้นไป ด้วยความลังเล อันเนื่องมาจากความสูงของภูเขาลูกนี้ เอ๊ะ นี่มันเลือดนี่นา เลือดมาจากไหนเนี่ย สายน้ำที่แยกตัวออกมาจากกลางธารใหญ่พัดเลือดจางๆปนมาด้วยเอ๊ะ หรือว่าจะเป็นเจ้าตัวที่โดนปืนเมื่อเช้านี้หรือเปล่า พระธุดงค์หนุ่มใหญ่นั่งพิจารณาเลือดที่เจือปนมากับสายน้ำที่ไหลเอื่อยเฉื่อยมาตามรากไม้ ซึ่งแผ่ขยายลงไปในลำธาร ด้วยความอยากรู้ท่านจึงเดินสวนขึ้นไปดูให้ถึงกับต้นสายปลายเหตุ ห่างจากริมลำธารไปไม่ไกลจากเลือดจางๆนั้นที่ปนมากับสายน้ำก็เพิ่มความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะบริเวณซอกหินที่สูงขึ้นไปซึ่งหลบพ้นมาจากสายตาและสายน้ำตกนั้น น้ำบริเวณนั้นแดงฉานไปด้วยเลือด อุ้ย อะไรกันเนี่ย ท่านปริสุทโธภิกขุชะงักกึกทันทีในขณะที่ก้าวพ้นหินก้อนหนึ่งขึ้นมาเพื่อจะดูเข้าไปในซอกหินที่มีเลือดแดงๆซึ่งยังคงไหลลินมาอย่างไม่ขาดสาย สัพเพสัตตาเจ้าพยัคฆา ข้าไม่แย่งอาหารเจ้าหรอกนะ อย่าทำร้ายข้าเลย เสือโคร่งลายพาดกลอนขนาดตัวใหญ่นั้นส่งเสียงขู่คำรามเครือเบาๆอยู่ในลำคอและด้วยความที่มันคิดว่าพระภิกษุหนุ่มรูปนี้คงจะมาแย่งเหยื่อของมันเป็นแน่ เอาละเจ้าพยัคฆา ข้าจะค่อยๆถอยออกไปนะ อย่าทำร้ายกันนะเจ้า อย่าให้เป็นเวรเป็นกรรมต่อกันเลย พระธุดงค์หนุ่มใหญ่จ้องมองส่วนหัวของเจ้าแห่งป่าที่โผล่ออกมาให้เห็นเพียงรำไร ด้วยดวงตาที่ไม่กระพริบพร้อมค่อยๆเบี่ยงตัวออกให้พ้นจากรัศมีที่คาดว่ามันอาจจะกระโจนลงมาถึงตัวได้ เจ้าเสือผู้หวงเหยื่อตัวนั้นยังคงขู่คำรามเบาๆอยู่ในลำคอ ในขณะที่พระท่านก็ค่อยๆถอยออกมาทีละก้าวทีละก้าวอย่างมีสติ โดยไม่ละสายตาจากเจ้าลายพาดกลอนตัวนั้นเลย ท่านใดนั้นท่านก็ต้องหยุดชะงักอีกครั้งจากการก้าวถอยออกมา เมื่อสายตาที่เปลี่ยนจากองศาเดิมไปกระทบเข้ากับอะไรชนิดหนึ่งที่ยื่นโผล่ออกมาจากซอกหินที่คาดว่าเหยื่อของเจ้าเสือตัวนั้นนอนตายอยู่ เมื่อท่านพิจารณาจนแน่ใจว่าไม่ได้ตาฝาดแน่ๆ พระธุดงค์หนุ่มใหญ่ถึงกับอุทานออกมาดังๆ เฮ้ย นั่นมัน มือขาวจนซีดของใครสักคนโผล่พ้นออกมาจากบริเวณซอกหินทำให้พระธุดงค์หนุ่มใหญ่ต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง เอ๊ะ นี่เจ้าพยัคฆ์ อาตมาขอทางหน่อยเถิด ผู้นี้คงไม่ใช่เหยื่อของเจ้าหรอก ท่านกล่าวกับเจ้าลายพาดกลอนราวกับว่ามันฟังรู้เรื่อง เสียงคำรามของเจ้าลายพาดกรดังขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยเมื่อท่านปริสุทธโธขยับเข้าไปในตำแหน่งที่มันมองเห็นอีกครั้ง อาตมาขอเถิดนะพ่อเอ้ย อย่าทำร้ายเขาเลย พระท่านพยายามกำหนดจิตแผ่เมตตาส่งไปให้เจ้าลายพาดกลอนที่ยังส่งเสียงคำรามอยู่เบาๆอยู่ในขณะนี้ เฮ้ยไป เฮ้ย ไป ท่านปริสุทธโธส่งเสียงตะเพิดไล่ราวกับมันเป็นแมวก้มลงหยิบก้อนหินขนาดย่อมๆปาไปยังซุ้มไม้ที่มันหมอบแอบอยู่ เจ้าลายพาดกลอนส่งเสียงขู่อย่างหงุดหงิดเสียงขึ้นจมูกฟุดฟิตฟุดฟิตแล้วก็แหวงตัวกลับหายเข้าไปในป่ารกด้านหลัง พระธุดงค์หนุ่มใหญ่จึงขึ้นไปยืนอยู่บนก้อนหินสูงที่บังร่างของชายผู้นั้นไว้ภาพที่เห็นภายในซอกหลืบนั้นคือชายในชุดเดินป่าของชาวกรุงนอนคว่ำหน้าอยู่ระหว่างซอกหินร่างกายท่อนล่างแช่อยู่ในน้ำตื้นๆโชคยังดีที่หน้าไม่คว่ำจมไปในน้ำด้วยแต่ว่าหัวอยู่บนก้อนหินเล็กๆท่านจึงตัดสินใจพลิกร่างของชายผู้นั้นขึ้นมา โอ้ ยังไม่ตายนี่พระธุดงค์หนุ่มสัมผัสได้ถึงชีพจรและลมหายใจที่อ่อนเต็มที โอ้โห ถูกยิงมาด้วยเหรอเนี่ย แผลที่ไหปลาร้าด้านขวาเป็นรอยกระสุนอย่างเห็นได้ชัดส่วนบริเวณเหนือคิ้วซ้ายขึ้นไปเล็กน้อยเป็นแผลฉกรรจ์สันนิษฐานว่าคงร่วงลงมากระแทกกับแง่หิน ดูท่าแล้วแผลที่เหนือคิ้วน่าจะหนักกว่าแผลที่ถูกยิงเพราะว่าเลือดไหลไม่หยุดเลย อาตมาแบกไม่ไหวหรอกนะโยม จะทำยังไงล่ะเนี่ย พระธุดงค์หนุ่มใหญ่กล่าวกับร่างที่นอนซีดราวกับศพแล้วตัดสินใจดึงร่างนั้นไปยังบริเวณกลางลำธารซึ่งน้ำก็ลึกลงและไหลเชี่ยวโดยดึงเสื้อทางด้านหลังของชายผู้นั้นไว้ให้ศีรษะพ้นน้ำแล้วอาศัยความแรงของกระแสน้ำลากร่างอันแทบจะไร้วิญญาณนั้นขึ้นไปบนฝั่ง ดึงยาเส้นออกมาจากห่อโปะลงไปบนแผลฉกรรจ์บริเวณเหนือคิ้วซ้าย และแผลที่ถูกยิงเพื่อเป็นการห้ามเลือดไม่ให้ไหลไปมากกว่านี้ จากนั้นจึงเดินเข้าไปในป่าเบื้องหลังแบกเอาไม้แห้งท่อนใหญ่ๆมาจัดการก่อกองไฟเพื่อสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างที่นอนไร้สติอยู่นั้น แล้วแต่บุญแต่กรรมนะโยม อาตมาช่วยได้แค่นี้แหละ ไม่รู้ไปโดนอะไรมามั่งเนี่ย แล้วใครทำเขาล่ะ เฮ้อ พระธุดงค์หนุ่มใหญ่กล่าวกับร่างที่นอนสลบสลายด้วยอาการเหนื่อยหอบที่ตัวท่านเองต้องเดินเข้าไปแบกไม้ฟืนอยู่หลายเที่ยว ท่าทางคงจะต้องพักอยู่แถวนี้อีกหลายวันละสิเนี่ย พระปริสุทธโธประเมินจากสถานการณ์แล้วโปรยออกมาเบาๆโยมนอนอยู่นี่ก่อนนะ อย่าลุกไปไหนเสียล่ะ <laughs> ท่านกล่าวติดตลกกับร่างของใครก็ไม่รู้ที่ท่านช่วยเอาไว้แล้วแบกสัมภาระบริขารต่างๆกลับไปยังที่ที่ท่านปักกลดอยู่เมื่อคืน อันเนื่องจากบริเวณใกล้น้ำตกนี้ไม่เหมาะแก่การเป็นที่พักเพราะเสียงน้ำตกนั้นดังเกินไปทำให้ไม่สามารถได้ยินรหัสป่าอื่นๆได้ ท่านจึงไปจัดเตรียมที่พักสำหรับคืนนี้โดยทิ้งให้ร่างของใครคนนั้นนอนอยู่ใกล้ๆกองไฟที่กำลังลุกโชน หนึ่งชั่วโมงเต็มพระธุดงค์หนุ่มใหญ่จึงย้อนกลับมาอีกครั้งเพื่อแบกร่างของผู้ชายคนนั้นไปยังบริเวณที่ท่านเตรียมไว้โดยจุดไฟกองใหญ่ขึ้นแล้วนำร่างนั้นลงนอนข้างๆกองไฟ สภาพภายนอกของร่างกายเขาดีขึ้นจนผิดตาไม่ซีดเผือดราวกับศพเหมือนที่พบครั้งแรก พระท่านรู้สึกได้ถึงอุณหภูมิในร่างกายของเขาที่อบอุ่นขึ้นเสื้อผ้าแทบจะแห้งสนิทเพราะไอไฟกองใหญ่ที่ลุกโชนอยู่ในขณะนี้ ท่านจึงพรากไฟให้เบาลง บัดนี้เองจึงพอจะมีเวลาพิจารณารูปร่างหน้าตาของชายผู้นี้ หน้าตาคมสันผิวเดิมอาจจะขาวแม้ในขณะนี้จะมีสีผิวดำแดงอันเนื่องจากแดดที่ชายผู้นี้บุกเข้ามาในป่าลึกเช่นนี้ ร่างกายสูงเพรียวราวๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าได้ แต่ทว่าดูบึกบึนผมยาวปกท้ายทอยหนวดเคราขึ้นเห็นไรๆไม่ถึงกับรกคลึ้ม เอ๊ะ โยมเป็นใครกันเนี่ย รูปร่างไม่ใช่พวกชาวบ้านป่าทั่วไปเนี่ย เข้ามาทำอะไรในป่าลึกเช่นนี้นะ พระธุดงค์หนุ่มใหญ่ได้แต่ตั้งข้อสงสัยอยู่ในใจ ผ่านไปสามวันที่ชายผู้นี้นอนนิ่งไม่ไหวติงมีแต่เพียงลมหายใจเท่านั้นที่บ่งบอกให้รู้ถึงชีวิตของเขา โดยที่พระปริสุทธโธก็ไม่รู้ว่าจะทำเช่นไร ได้แต่กรอกยาสมุนไพรตามมีตามเกิดกันไป เอ๊ะ กลับไปตามคนที่หมู่บ้านปลายลำธารก็ใช้เวลาเดินถึงสามวัน โยมนี่อาจจะถึงแก่ชีวิตถ้าหากปล่อยไว้คนเดียว จะเอายังไงดีล่ะ ก็สุดแล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วกันเนาะ พระธุดงค์ท่านต้องการความช่วยเหลือจากใครสักคนในขณะนี้ โอ้ ไอ้ครั้นจะรอให้ฟื้นก็คงจะต้องรักษากันอีกหลายวันเลยทีเดียว จะเอายังไงดีล่ะเนี่ย พระปริสุทธโธตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทำเช่นไรกับชายผู้นี้ดี พระท่านเองต้องการจาริกไปเบื้องหน้าโดยหาที่จำพรรษาณวัดป่าแห่งใดแห่งหนึ่งที่อยู่เหนือขึ้นไป โอ้ย โอ้ย กลางดึกของคืนนั้นเองท่านปริสุทธโธต้องสะดุ้งตื่นอันเนื่องมาจากเสียงร้องของชายที่นอนหลับไหลไม่ได้สติมากกว่าสามวัน โยมโยมโยมเป็นยังไงบ้างล่ะรู้สึกตัวแล้วหรือ ท่านรีบออกมาจากกลดไปเขย่าเรียกชายผู้นั้นทันที ดวงตาของเขาลืมเบิกโพลงขึ้นมาท่ามกลางแสงไฟในกองที่สลัวลาง ในขณะที่ท่านปริสุทธโธเขย่าเรียกเฮ้ยเฮ้ยโยมโยม เฮ้ยอะไรเนี่ย ฉับพลันทันใดชายผู้นั้นก็ลุกพรวดพลาดเข้าจู่โจมท่านในทันที พระธุดงค์หนุ่มใหญ่ก็ไหวทายาทฉากหลบการจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัวได้ ทำให้ชายผู้นั้นหน้าขมำลงไปกับพื้น ท่านปริสุทธโธโดดขึ้นคร่อมใช้เข่าดันหลังเข้าไว้พร้อมจับมือทั้งสองข้างเอามาไขว้หลัง โยมโยมใจเย็นๆนี่อาตมาเป็นพระพระที่ช่วยโยมเอาไว้ยังไง ไม่มีการตอบกลับจากชายผู้นั้น โยมโยมอย่าทำร้ายฉันนะ เอาล่ะฉันจะปล่อยมือละนะ โยมใจเย็นๆตั้งสติมีสติเอาไว้ ท่านปริสุทธโธตะโกนบอกที่ข้างหูเขาดังๆเพื่อเป็นการเรียกสติ แต่ก็ยังไม่มีเสียงตอบรับหรือปฏิกิริยาใดๆที่ตอบสนองกลับมาของชายผู้นั้น โยมโยม โยมโยมรู้ตัวหรือเปล่า ท่านคลายจากการกดล็อกชายผู้นั้นออกมาโดยใช้มืออีกข้างหนึ่งเขย่าไปที่หน้าของเขาที่ยังนอนคว่ำอยู่กับพื้น ชายผู้นั้นนิ่งเงียบโดยไม่แสดงปฏิกิริยาตอบโต้อย่างใด ท่านจึงพลิกตัวชายผู้นั้นให้หงายขึ้นซึ่งก็ปรากฏว่าเขายังคงหลับไหลไม่ได้สติอยู่เช่นเดิม อุ้ยตัวร้อนอย่างกับไฟเลยเนี่ยทำยังไงดีล่ะ ท่านปริสุทธโธใช้มือสัมผัสไปตามใบหน้าและซอกคอของเขาอย่างกังวลใจ ท่าทางจะไม่ค่อยดีแล้วล่ะไข้ขึ้นสูงด้วยสิ ท่านปริสุทธโธลากชายผู้นั้นกลับเข้าข้างทางข้างๆกองไฟเหมือนเดิมพร้อมกับโหมไฟให้แรงขึ้นใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวให้จนความร้อนคลายลง จากนั้นจึงกรอกยาสมุนไพรลงไปอีกเช้าตรู่วันรุ่งขึ้นท่านปริสุทธโธรู้สึกตัวตื่นขึ้นเมื่อท่านมองออกมาก็พบว่าชายผู้นั้นลุกขึ้นมานั่งอยู่ข้างกองไฟที่ยังเหลือเปลวลุกวอมแวมอยู่นิดหน่อย จึงค่อยๆออกมาจากกลดแล้วแอบอยู่หลังตะเคียนใหญ่ที่ท่านปักกลดอยู่ เป็นยังไงบ้างล่ะโยม ท่านปริสุทธโธทำทีเดินออกมาจากหลังตะเคียนใหญ่ต้นนั้นพร้อมเอ่ยทักทายชายผู้นั้นซึ่งมองมาที่ท่านด้วยความแปลกใจ โยมนั่นแหละ จะเป็นยังไงล่ะก็ทักโยมนั่นแหละ เป็นยังไงบ้างล่ะ ท่านปริสุทธโธถามอีกครั้งแต่ไม่ยอมเดินเข้ามาใกล้เขาโยม ชายผู้นั้นทวนคำที่พระท่านเรียก โยมชื่ออะไรหรือ พระปริสุทธโธเดินมานั่งฝั่งตรงข้ามกับเขา ชื่อชื่ออะไรหรือ เขากล่าวทวนคำของพระปริสุทธโธอีกครั้ง ใช่โยมน่ะชื่ออะไร แล้วเป็นใครมาจากไหนล่ะ ถึงได้มานอนสลบสลายอยู่ในป่าลึกเช่นนี้ พระปริสุทธโธมวนยาเส้นขึ้นสูบในขณะที่เริ่มซักถามชายผู้นั้น ใช่โยมน่ะชื่ออะไรเป็นใครมาจากไหน ถึงได้มานอนสลบสลายอยู่ในป่าลึกเช่นนี้ ชายผู้นั้นพูดตามพระท่านทุกคำอย่างแม่นยำ อ้าวแล้วกัน อาตมาถามเข้าใจไหมเนี่ยโยม พระปริสุทธโธรู้สึกถึงความผิดปกติอย่างต่อเนื่องจากอาการของเขาจึงลองกล่าวไปอีก อาตมาหรือ ชายผู้นั้นถามกลับมา โอ้ยท่าทางจะคุยกันไม่รู้เรื่องเสียแล้วล่ะนี่ <laughs> เป็นอะไรกันไปใหญ่แล้วเนี่ยเออ พระปริสุทธโธกล่าวกับตัวเองอย่างอารมณ์ดี กินข้าวกันดีกว่าโยมฮะหิวหรือยังล่ะ ท่านนำข้าวสารที่ชาวบ้านในหมู่บ้านท้ายลำธารใส่บาตรออกมาหุง โดยชาวบ้านบอกว่าหมู่บ้านของตนนั้นเป็นหมู่บ้านสุดท้ายในป่าระแวกนี้ จากนี้ไปจะไม่พบหมู่บ้านที่ไหนอีกเลย ชาวบ้านจึงร่วมกันใส่บาตรเป็นข้าวสารให้กับท่านพร้อมกับน้ำพริกกระปุกใหญ่ หมอนี่น่าจะความจำเสื่อมนะเนี่ย อาจเกิดจากการตกมาจากที่สูงโดยที่หัวกระแทกกับก้อนหินเป็นแน่เลย ระหว่างฉันข้าวโดยแบ่งให้ชายผู้นั้นกินด้วย ท่านปริสุทธโทลอบสังเกตกิริยาท่าทางต่างๆที่ชายผู้นี้ทำเลียนแบบท่านเกือบทุกอย่าง จะพาไปด้วยหรือเดินย้อนกลับไปฝากไว้กับคนในหมู่บ้านดีนะ โอ้ยคิดไม่ตกเลยจริงๆมันจะเป็นภาระของเราหรือว่าจะปล่อยให้เป็นภาระของชาวบ้านดีเนี่ย พระปริสุทธโธอยู่ในระหว่างตัดสินใจ เจ้านี่แข็งแรงแท้ ไม่มีอาการอ่อนเพลียเลยหลังจากฟื้นขึ้นมาเออก็แปลกดีนะ ท่านลอบสังเกตอาการของชายที่ท่านช่วยไว้อีกครั้งซึ่งหลังจากกินข้าวกินยาเสร็จเขาก็หลับลงโดยง่ายที่ข้างกองไฟที่เหลือเพียงไฟแดงๆจากการหุงข้าวเมื่อครู่นี้เอง โดยวันนี้ท่านให้กินยาแผนปัจจุบันที่มีติดตัวมาด้วย ทั้งยาแก้ไข้แก้อักเสบไปตามอาการที่มองเห็นด้วยตานั่นแหละ ส่วนท่านปริสุทธโธหลังจากฉันข้าวเสร็จก็ปฏิบัติธรรมด้วยการเดินจงกรมอยู่บริเวณที่ท่านทำเป็นที่ดินที่เอาไว้เดินเป็นกิจวัตรที่ท่านต้องทำเป็นประจำ ถ้าหากต้องพักอยู่ที่นี่หลายวัน เว้นแต่วันที่ต้องจาริกไปในป่าเบื้องหน้า โดยท่านจะจุดธูปปักไว้ดอกหนึ่งหนึ่งดอกเป็นการกำหนดเวลาในการเดินจงกรมธูปหมดดอก วันนี้ท่านรู้สึกถึงความไม่เป็นสมาธิในการเดินนักเพราะคอยระแวงชายผู้ที่ท่านช่วยไว้ ท่านจึงเหลือบมองยังบริเวณริมกองไฟที่เขาผู้นั้นนอนอยู่เมื่อครู่ แล้วท่านปริสุทธโธก็ต้องสมาธิหลุดเมื่อปรากฏว่าบริเวณริมกองไฟไม่พบผู้ใดนอนอยู่ท่านปริสุทธโธมองไปรอบๆบริเวณใกล้เคียงแล้วเปรยขึ้นเบาๆอ้าว หายไปไหนแล้ววะเนี่ย ตายละ เรื่องราวทั้งหมดยังไม่จบนะคะโปรดติดตามตอนต่อไป ธุดงค์เดือด ชบาแก้วขอขอบคุณคุณสนั่นรุ่งสมัยเจ้าของเรื่อง